นะครับท่านผู้ชมก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมมอด Funkin TH นะครับ วันนี้ ผมก็จะมาสอนทำ mod นะครับผมทำ mod Friday Night Funkin ในมือถือนะครับ ฮะ แล้วให้ท่านผู้ชมนะครับ กดลิงก์ใต้ description ของคลิปนี้นะครับ มันก็จะมีเว็บไซต์อันหนึงโผล่ขึ้นมานะครับ ใน ตัว Google Chrome นะครับผมนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมกดนะครับ เวอร์ชันล่าสุดเป็นติดตั้งครับแล้วกดดาวน์โหลดฟรี ครับกดดาวน์โหลดฟรีไป ส่วนผมดาวน์โหลดแล้วนะครับ ผมดาวน์โหลดแล้วเดี๋ยวนะ ไม่ต้องดาวน์โหลดแล้วครับ อันนี้ไม่ต้องดาวน์โหลดแล้วแต่ผมดาวน์โหลดแล้ว ผมเผลอกดดาวน์โหลดไปนะครับผมนะ <laughs> โอเค เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เปิดไฟล์ แอปไฟล์ของคุณนะครับ แล้วจากนั้นก็ กดที่ไฟล์นั้นนะครับ ท่านผู้ชม โหลดมาใส่ที่ไหนก็ ไปที่นั่นนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นดาวน์โหลดนะครับ เพราะว่าโหลดใน Google Chrome ครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะ แบบติดตั้งให้นะครับ โอเค นะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นตัวแอปนะครับ กดเข้าไปเลย โอเคนะครับ จากนั้นให้ ท่านผู้ชมนะครับ ก่อนอื่น ตั้งค่าตามใจกันก่อนเลยนะครับผมนะ ก็เป็นจะเอาเป็น full screen นะครับ ผมจะเอาเป็น full screen เพราะว่าจะได้ ดูเฮ้ยตรงมัดจะแบบ เต็มจอนะครับ ส่วน app theme นะครับก็คือ เป็นธีมนะครับผม เหมือนธีมในโทรศัพท์อะครับ อันนี้เป็น light theme นะครับก็คือ พอตั้งค่าแบบนี้นะครับ พอตั้งค่าแบบนี้เข้าไปมันก็จะเป็น light theme นะครับ แบบ ไม่มืดนะครับ เป็นแบบ สว่างสว่างก็เป็น light theme ส่วนนะครับ light theme app theme อันนี้นะครับ ผมจะเอาเป็น dark theme 1นะครับ ใครชอบ dark theme 2ก็เอาไปครับ แต่ dark theme 2มันจะแบบเหมือนเครื่องเก่าๆหน่อยนะครับ โอเค ผมจะเอา dark theme 1นะครับ โอเค คร่าวๆตั้งค่าคร่าวๆผมก็จะทำประมาณนี้นะครับ ตกแต่งเฉยๆ โอเค แล้วก็ เข้าไปใหม่ครับ เป็น dark theme ให้นะครับ โอเค แล้วจากนั้นถ้าท่านผู้ชมโหลดแอปมาแล้วนะครับ แล้วต้องการลง mod ให้กับแอปนั้นก็กด select apk for app นะครับ ครับมันก็จะมีแอปของคุณ ส่วนถ้าคุณจะลง mod ในไฟล์ของคุณที่คุณยังไม่ได้โหลดมาแล้วมันเป็น APK นะครับ ก็กด select an APK แล้วกดที่ APK ของคุณนะครับ อยู่นี่นะครับ แล้วก็กด Simple Edit นั้นก็กด Access Access ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีลง mod คร่าวๆนะครับหนึ่งครับ ถ้าเป็นตัวโน้ตนะครับผมนะ ตัวโน้ตก็ลงตรงนี้เลยนะครับ ตัวโน้ตลงตรงนี้เลยครับอย่างเช่นผมจะเอาเพลงแรกเลยโพพีโบอะไรเนี่ยนะครับ <laughs> ก็ท่านผู้ชมก็กดตรงนี้นะครับ ให้เป็นไฟล์เพลงอะไรก็ได้นะครับ ที่เขียนว่า easy.json นะครับ ก็กดไปนะครับ อันนี้ผมก็จะยกตัวอย่างให้ดูนะครับผมนะ จะยกตัวอย่างให้ดูอย่างเช่นเราจะเอาอันนี้ ผมจะเอาของ Girlfriend นะครับ เพลง Girlfriend Data นะครับโปปีโปแล้วก็เอานี่นะครับ มันก็จะเป็น normal นะครับ ถ้าเลือกโหมด normal โน้ตมันก็จะเป็นตามที่มันบันทึกไว้นะครับผมนะ อันนี้เป็นตัวอย่าง โอเค ก็ทำเหมือนกันนะครับ โอเคสอง image ครับ อันนี้นะครับ อันนี้กับอันนี้ อันนี้คือเมหน้าเมนูนะครับที่จะบอกว่าเราจะสู้กับใครเมื่อเรากดเข้าไปใน Story Mode นะครับ ก็จะมีแบบนี้ให้เลย ครับ ส่วนผมถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ามันเป็นรูปแบบนี้แสดงว่าเป็นของ32บิตนะครับ ถ้ามันเป็นรูปแบบนี้มันเป็น32บิต แต่ถ้าเป็นของ64บิตมันจะแตกต่างกันออกไปนะครับ แล้วก็จะไม่บั๊กโอเค แล้วก็อย่าลืมใส่ตัว XML ของภาพนั้นด้วยนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ โอเค Girlfriend Title ก็คือ Girlfriend ที่เต้นอยู่ในหน้าเมนูที่เรายังไม่ได้กดเข้าเกมนะครับ ก็เอาเป็น sprite ไว้ใส่ไป แล้วจากนั้น XML ก็ห้ามขาดนะครับ ไอคอน grid นะครับ ก็คือ หน้าตัวละครของเรานะครับ ที่อยู่ตรง health bar นะครับ ก็คือเส้นนะครับว่าชี้เป็นชี้ตาย เส้นชี้เป็นชี้ตาย ถ้าเราได้เปรียบเส้นเราก็จะมากกว่าของศัตรูนะครับ มันจะเป็นแบบนี้เลย นะครับ ก็โลโก้ bumping ก็คือโลโก้นะครับที่แสดงอยู่หน้าตัวเกมนะครับ โลโก้ที่แสดงอยู่หน้าตัวเกมที่ยังไม่ได้กดเริ่มนะครับ เหมือน Girlfriend Dance Title นะครับ ก็เอาทำเป็น sprite ไปแล้วก็อย่าลืมใส่ XML เหมือนเดิมนะครับ โอเค โอเคนะครับ ต่อไปไปที่ Challenge นะครับ Mage นี่ครับ Boyfriend ถ้าผมจะลง mod นะครับ เป็นสมมุติผมจะลง mod เป็น Short Whitty ครับหรือ Fun Size Whitty ก็ได้ครับแต่แล้วใครจะเรียก โอเค ผมก็จะลง mod ไปเลยครับ โอเค ก็จะเลือก sprite มาหนึ่งนะครับ sprite ไม่ได้เครื่องดื่มนะครับ ผมไม่ได้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์มันเป็นแบบเขาเรียกว่าภาพนะครับที่เอามาเรียงกัน แล้วก็ใส่ไฟล์ XML มันจะได้สามารถขยับได้นะครับ แล้วสามารถเล่นในตัวเกมได้ครับโอเคครับ ผมจะใส่อันนี้จาก Boyfriend คนเดียวครับ มันก็จะเป็นตัวนี้ครับ เป็น Fun Size Whitty นะครับ หรือ Baby Whitty เพราะว่ามันตาฟ้าเหลืองนะครับ โอเค ขาดไม่ได้คือ HTML นะครับ HTML ห้ามขาดเลยนะครับ ไม่งั้นมันจะบั๊กอยู่ไหนนี่ครับโอเค แล้ว Daddy ก็ทำเหมือนกันนะครับ Girlfriend ก็จะเป็น Girlfriend ที่ Girlfriend Asset ใน Shared Image นะครับ ก็จะเป็น Girlfriend ที่นั่งอยู่บนลำโพงในระหว่างเราเล่นเกมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยสำหรับ 32 บิต แล้วก็อย่าลืมใส่ไฟล์ XML ด้วยครับผมนะ ก็โอเค อันนี้ก็คือภาพของโน้ตนะครับ โอเค อันนี้น่าจะหมดแล้วครับสำหรับการลง mod โอเค ไปที่ song ครับ song อันนี้ สมมุติผมจะลง mod เพลงแรกนะครับ ตรงนี้นะครับ คือท่วงทำนองเพลงนะครับ ส่วนนี้คือเสียงในเพลงครับ อย่างเช่น Boyfriend ร้องว่าป้าปีโปอะไรนะครับ ก็จะเป็นเสียงแบบนี้ ส่วนอันนี้ก็คือท่วงทำนองเพลงนะครับ ถ้าเอาอันนี้มาคู่กันนะครับ มันก็จะเป็นเพลงเพลงหนึ่งแล้วครับผม ครับ แต่ถ้ามันไม่มีโน้ตมันก็จะแบบไม่เหมือนจริงสักเท่าไหร่ก็ทำแบบนี้นะครับผม ถ้าจะลงเพลงนะครับ ถ้าลงโน้ตก็ Data ตามผมเลยตามนั้น โอเคสำหรับการลง mod ใน week นะครับ ก็จะ mod ที่ลงได้ก็จะเป็น week 2นะครับ เพราะว่ามันจะมีไฟล์ image ตรงนี้ สามารถแก้ตัวละคร monster ได้ สามารถแก้ background ได้ที่มัน BG PNG นะครับ แบบ Halloween BG แล้วก็ Spooky นะครับ Spooky Kid ก็เป็นตัวละคร Spooky นะครับผมเป็นตัวละคร Spooky นั่นเอง แล้วก็ week 3นะครับ ตัวนี้พิวลี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย ผมลืมบอกนะครับ week 1ก็ทำได้นะครับ แต่จะไม่ได้เข้าตรงนี้ จะเข้าตรง Challenge Image แล้วก็ด้านล่างๆนะครับ ตรงนี้คือ stage front ก็คือข้างล่างของ stage นะครับ ข้างล่างของตัว background นั่นเองส่วนอันนี้ก็คือข้างบนของตัว background อันนี้ก็คือด้านหลังเลยครับของ background อันนี้คือด้านหลังของ background เลยครับ stage light ก็คือไฟของ stage นะครับ ไฟของ background ก็จะมีฉายอยู่นะครับ ผมนะฉายอยู่นะครับ ก็ไปแก้กันได้นะครับ แล้วก็ week 3เอ้ย week 4นะครับผมนะ ก็จะสามารถแก้ได้นะครับ แก้แม่แก้ boyfriend แก้ girlfriend หรือไม่ก็แก้นี้นะครับ แก้ปีศาจที่อยู่ด้านหลังด้านหน้านะครับ ที่ขับรถอยู่ ครับก็ week 5 image คริสต์มาสอันนี้มันจะเยอะหน่อยนะครับ ส่วนนะครับก็เป็นตัว boyfriend อันแรกนะครับ boyfriend คริสต์มาสแล้วก็ boyfriend เป็นแมวนะครับ ก็จะเป็น boyfriend ใส่ชุดคริสต์มาสส่วน girlfriend ก็เหมือนกันนะครับ girlfriend ใส่ชุดคริสต์มาสแต่อันนี้เป็น32บิตมันจะเป็น girlfriend ธรรมดานะครับ ส่วน mom dad นะครับ mom dad ก็แก้กันได้นะครับ มันจะเป็นพ่อกับแม่นะครับ ส่วน monster คริสต์มาสก็เป็น monster นะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับคือแซนต้าแซนต้าที่โดนพ่อเอาปืนจ่อนะครับ แล้วก็เหงื่อตกเหงื่อตกนะครับแซนต้าเหงื่อตก โอเค ก็ส่วนที่แก้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมจะแก้ ท่านผู้ชมต้องไปดูนะครับว่า mod นั้นมีลักษณะเป็นยังไง เป็นตัว mod ตัวละคร mod เพลง หรือ mod background นะครับ ก็ต้องพิจารณาก่อนนะครับ ถึงจะเอามาใส่นะครับ ก็คลิปก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมทำการเสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว แบบลง mod เสร็จแล้วก็กด save นะครับ แต่ผมกดแล้วนะครับ โอเคครับใครที่ชอบ mod นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาด mod ใหม่ๆนะครับ จากผมนะครับ ก็ mod ตามสั่งได้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ bye นะครับ